อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าแฟนผมเรียกพ่อคนที่2ครับ
ผลงานเรื่องแรกคืออะไร
จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องแรกจริงๆที่ลุงเล็กกำกับจริงๆนี่ก็บินมาจากลำปางเพื่อมางานมาช่วยงานโดยตรง
อืมค่ะวินาทีที่เราทราบข่าวมันก็คงบีบหัวใจพี่อาร์ตด้วยเพราะว่าเราเองก็เหมือนเป็นลูกชายคนเล็กของบ้านนี้อย่างที่พี่อาร์ตบอก
คือต้องบอกอย่างงี้ก่อนผมยังไม่เคยสูญเสียใหญ่เลยอะยังไม่เคยสูญเสียใหญ่เลยอะ
อืม
พ่อแม่ยังอยู่ครบเลย
ค่ะ
แค่นี้ยังแบบเราก็ยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ย จริงเหรอหรือผมรู้ข่าวจากพี่อุ๊ซึ่งเป็นลูกสาวพี่เล็ก
ค่ะ
จริงเหรอ
อืม
โดน hack เปล่าเฟซบุ๊กโดน hack หรือเปล่า
อืม
เราถึงโทรไปหาลูกชายกับลูกสาวทั้งสองคนของพี่เล็กว่า
อืม
จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย โอเคปรากฏว่า จริงก็ รีบ ขายของอยู่ก็รีบตะเกียกตะกายหาตั๋วเพื่อบินกลับมาช่วยงานวันแรก
อืมคำสอนเรื่องการใช้ชีวิตบ้างค่ะที่พี่อาร์ตที่มีความรู้สึกว่ายังคงจำอยู่ในใจมาตลอดของพี่เล็กคืออะไรคะ
ครับ ผมทำงานวงการมาพี่เล็กจะสอนตลอดว่าไม่ให้ทำงานสายไม่ให้มาทำงานสายผมอยู่วงการ17ปีสาย3วัน
ค่ะ อืม
ซึ่งพี่เล็กรู้ด้วยว่าสายวันไหนผมบอกเลยว่าวันนี้สายวันนี้สายนะ
ค่ะ
วันนี้รถชนอยู่ข้างหน้าไปกองไม่ทันนะ
ค่ะ
มีวันเดียวที่ตื่นไม่ทันไปกองนัด7โมงตอนนั้นทำงานมา40กว่าวัน
อืม อืม
ก็ ไม่สายครับนางเอกแต่งหน้าไม่เสร็จถึงกองแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สายแบบไม่ได้สายแบบคนอื่นแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการวางตัวเรื่องการที่แบบว่า
อืม อืม ค่ะ
ทำงานเราเข้ามาวันแรกเป็นยังไงให้เป็นแบบนั้นไปตลอด
ค่ะ อืม
พี่เล็กจะเข้มงวดเรื่องนี้มากพอมีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ยังไง
เดี๋ยวรอสื่อนักข่าว รอสัก6 โมงได้พี่จอยสัก6 โมงเพราะเดี๋ยวรอนักข่าวมาครบทีเดียวพี่จอย
เดี๋ยวไปตามก็ได้
ได้ครับ
นั่งเนี่ยแหละ
ได้ครับ นั่งเลยครับ
ไปทานข้าวกันหรือยังเนี่ย
อืม ทานแล้วครับขอบคุณนะครับ เกี๊ยวแล้ว พี่บุ๋ง
อยู่ด้วยกันแหละ
พี่บุ๋ง มีเกี๊ยวกับมี หมูสะเต๊ะ
มีหมูเต๊ะกับเกี๊ยว
สะเต๊ะหมูสะเต๊ะกับเกี๊ยว
อร่อย
อร่อยมากครับแต่ว่าหมูจะ <laughs> ต้องย่าง